ขณะนี้เราได้เดินทางมากำลังจะถึงข้างหน้านี้แล้วค่ะ Terminal พัทยานะคะ เลี้ยวซ้ายนู่นไปอีกหน่อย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 
อ๋อไม่นี่เหรอ อ๋อนี่เข้าข้าง
นี่ค่ะถึงแล้ว ปกติเราจะอยู่กันที่ลานตรงข้างๆนะคะที่เป็น เครื่องบินเนาะ นี่เราเห็นปีกเครื่องบินแล้วแต่ว่าวันนี้จะอยู่ที่ชั้น G นะคะแล้วก็ลูกไลอ้อนแสดง 18 นาฬิกาเทศกาลเที่ยวงานวัดเรามาเที่ยวงานวัดกันที่ห้างค่ะ Terminal 21 Terminal 21เราถึงแล้วด้วยความราบรื่นนะคะขณะนี้ 4:15 นาทีค่ะ 4 โมงเย็นนะคะ 16 นาฬิกา
โอ้ร้อนใน
เราดูว่าเราจะได้ที่จอดรถกันตอนไหนนะคะ ใหญ่โต เราน่าจะมากันเป็นครั้งที่3แล้วไหมเนี่ยที่เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวนะคะใช้อะไรกันบ้าง ไปแล้วค่ะ ขอให้เราได้ที่จอดรถเร็วๆนะคะ เที่ยวงานวัดเอ๊ แสดงว่ามีงานน่าจะอยู่ข้างหน้านิดนึงหรือเปล่า
เครื่องบินมาก่อน
แต่ว่าเวทีเหมือนเมื่อกี้นี้เห็นเวทีอยู่ข้างในห้างนะคะ ว้าวสำหรับแม่ๆที่มานะคะนี่เทศกาลเที่ยวงานวัด จัดรอบบริเวณห้างของกินของขายอะไรอยู่รอบบริเวณห้าง
ไม่เสียดาย
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ
บอกคุณน้ำได้ไหมคะคุณน้ำขา